จากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพเขตพระนครซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารและเป็นวัดประจำรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่ง ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธเทวปฏิมากรพระประธานพระอุโบสถและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทั้งนี้ประเพณีการทอดกฐินมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลที่พุทธศาสนิกชนยึดถือปฏิบัติสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันมีทั้งพิธีหลวงและพิธีราชโดยมีกำหนดระยะเวลาถวายเพียงหนึ่งเดือนหลังจากวันออกพรรษาโดยในการถวายผ้าพระกฐินของพระมหากษัตริย์จัดเป็นพระราชพิธีที่สำคัญประจำปีเรียกว่าพระกฐินหลวงซึ่งพระมหากษัตริย์เสด็จพระราชดำเนินไปถวายผ้าพระกฐินด้วยพระองค์เองหรือทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์ไปถวายผ้าพระกฐินแทนพระองค์ณพระอารามหลวงสำคัญปัจจุบันมีจำนวน สิบหก พระอาราม คือในกรุงเทพมหานคร สิบสอง พระอาราม ได้แก่ วัดบวรนิเวศวิหาร วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วัดสุทัศน์เทพวราราม วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม วัดราชาธิวาส วัดมกุฏกษัตริยาราม วัดเทพศิรินทราวาส วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม วัดราชโอรสาราม วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ วัดอรุณราชวราราม และในต่างจังหวัดสี่พระอารามได้แก่ วัดนิเวศธรรมประวัติ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดพระปฐมเจดีย์ จังหวัดนครปฐม วัดสุวรรณดาราราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกส่วนพระกฐินพระราชทาน เป็นพระกฐินที่พระมหากษัตริย์ พระราชทานผ้าพระกฐินและเครื่องบริวารพระกฐิน แก่หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และผู้กราบบังคมทูลขอพระราชทาน เพื่อเชิญไปถวายยังพระอารามหลวง นอกเหนือจากพระอารามหลวง สิบหก พระอารามดังกล่าว